เอื้อย เอื้อยซื้อเลขตัวใดเนี่ย เจ้าคือได้ยินว่าเจ้าได้มาดีอยู่แหม ตัวแม่นๆ หั่นนะ 52 เออ มีจักโตล่ะ เอาเน้นๆ เลย 42 เน้นๆ แม่นบ่ เออ ฮะ โอ้ย ไปหากินโลด บ่ เจ้าตัวใดล่ะ โอ้ย คันมันแม่นอีหลีว่าก็สิเอาพันคูณพันพุ้นล่ะเอ้ย เนาะ
แม่ หิวข้าว
โอ้ย มันตำเลียมไล่ไป ก็กำลังเก็งเลขไปพุ้น 42 ในตู้พุ้นน่ะ เห็นบ่ล่ะ กูก็เลยหลงเลย โอ้ย เนาะ ไป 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 สิไปไสก็ไป เออ ตัวเท่าไหร่ล่ะบาทที่นี่
แซ่บบ่ 42
เอื้อย อันเท่าไหร่ล่ะเอื้อย เอื้อย มีตัวใดแน่ล่ะ โอ้ย ลูกก็มากวนเฮ้ย ฮัลโหล วางสายแล้ว